สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่มิวค่ะ
แม่เมียวค่ะวันนี้นะคะแม่เหมียวกับพี่หมิวจะมารีวิวอะไรคะ
นี่ค่ะเป็นนาฬิกาแบบสัมผัสได้
หรือว่าเป็นนาฬิกามีเสียงนั่นเองแต่ชิ้นนี้นะมันราคาเท่าไหร่เองลูก
ยี่สิบบาท
แค่ยี่สิบบาทเป็นไปได้ยังไงนาฬิกามีเสียงแล้วก็มีไฟด้วยไหมอ่ะ
มีด้วย
ยี่สิบบาทมันจะเป็นไปได้หรอถ้างั้นนะเดี๋ยวเราให้เพื่อนๆมาดูกันดีกว่าว่ามันเป็นแพ็กเกจแบบไหนอ่ะพี่หมิวอธิบายเลย
ค่ะ โอเค แพ็กเกจของเขานะคะก็จะเป็นรูปทรงนาฬิกาเลยของพี่หมิวก็จะเป็นสีม่วงนะคะ
เป็นกล่องสีแดงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ด้านหน้าจะเป็นแบบว่าสีขาวแถบสีขาวแล้วก็จะบอกว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างใช่ไหมคะลูก
มันสามารถสัมผัสได้ด้วยนะ
ใช่นี่นะคะลักษณะของมันน่าจะเป็นกล่องสีขาวค่ะแล้วก็จะมีคำอธิบายหรือว่าการแนะนำการเล่นนะคะอยู่ที่ด้านหน้าอย่างนี้นะคะ
โอเคค่ะ
อ่ะพี่หมิวแล้วด้านหลังล่ะคะลูก
ก็จะเป็นแบบมีทั้งหมดสามแบบ
เป็น อ๋อเป็นแบบแล้วก็จะมีบอกว่าอธิบายว่ารูปทรงหรือลักษณะการแสดงผลของมันเป็นยังไงใช่ไหมลูกอาหารให้เพื่อนๆดูแล้วก็จะเป็นสีที่เขามีนะคะก็จะมีอยู่สามสีนะในตัวอย่างนะคะนี่นะนี่นะคะแม่ก็ซื้อมาได้มาจากร้านยี่สิบบาทนะคะพี่หมิวกับน้องมุกก็ไปเจอก่อนนะแล้วแม่ก็เลยสนใจก็เลยซื้อมาอีกนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ยี่สิบบาท เอาไว้ใส่เล่นได้เลยนะ
ใช่ถ้างั้นพร้อมกันหรือยังที่จะให้เพื่อนๆดู
พร้อมแล้วค่ะ
ว่ามันจะมีไฟมีเสียงจริงๆเหรอยี่สิบบาทเนี่ยนะ
คุณแม่เคยเห็นแต่ในกล้องอันนี้ คุณแม่จะได้ลองเล่นเลยจริงแล้ว
ใช่วันแรกที่พี่หมิวซื้อมานะแบบว่าตื่นเต้นใช่ไหม วิดีโอคอลไปหาแม่ที่ทำงานเลยอ่ะแล้วก็กดให้แม่ดูว่ามันเจ๋งมากเลยนะแม่ยี่สิบบาทแม่ก็แบบเออดีจังเลยแล้วก็เลยไปซื้อมาเพิ่มนะคะเดี๋ยวเราแกะกันเลยดีกว่านะ
<laughs> ค่ะ ของพี่หมิวได้เป็นสีชมพูของพี่เน่ก็สีชมพูเดียวกันกับพี่หมิวแหละ แต่ว่ามันคนละแบบ ได้แล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวอันนี้ของแม่มันติดสกอตเทป
ขอของคุณแม่อันใหม่
ไว้
นี่นะคะพี่หมิวก็แกะมาแล้วค่ะของพี่หมิวนะคะจะเป็นสีชมพูตรงสายและข้อมือก็จะเป็นสีม่วงค่ะ
ค่ะส่วนตัวของแม่ที่แกะมานะคะมันจะเป็นสีดำค่ะแล้วก็สายสีแดงนั่นเองด้านหน้านะคะจะเป็นเมนูอะไรบ้างลูก
ก็จะมีเป็นโทรศัพท์เป็นเหมือนเป็นรูปเด็กแล้วก็จะมีเป็นเพลง
แล้วก็จะมีเป็นแมวใช่ไหมทอม
ใช่ค่ะแล้วก็จะเป็นกีตาร์ด้วย
ใช่แต่เรายังไม่รู้นะคะว่ามันจะเป็นเสียงอะไรบ้างหรือว่ามันจะมีเสีย่งจริงๆหรือเปล่าแต่แม่ดูแล้วค่ะจากตัวด้านหลังของมันนะคะจะมีปุ่มหรือว่ารูลำโพงแล้วก็จะมีช่องใส่อะไรลูก
ใช ทานค่ะ
ใส่ถ่านนะคะเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดีกว่าอ่ะน้องหมิวแกะถ่านแล้วใช่ไหม อ้าวมันดังแล้วอ่ะ
นี่มันปิดได้ด้วยของพี่หมิวปิดอยู่
มันปิดตรงไหนเอ่ย
กดตรงนี้
อ๋อ เดี๋ยวเอาอาทีละอย่าง
นี่นะคะ
มันจะมีปุ่มด้านข้างอ๋อมันก็
ถ้ามันดังแล้วก็ถ้าไม่อยากให้ดังก็กดตรงรูปแมวใช่ไหมเอ่ย อุ้ยอุ้ย
อ๋อมันจะมีเสียง
อุ้ย
มันจะมีเสียงแบบว่าดังอ่ะเนี่ยลองฟังดู
มีไฟแล้วอ่ะ
นี่เห็นไฟไหม
สุดยอด ของพี่หมิวจะเป็นไฟสีฟ้า
น่ารักดีแล้วก็เวลาเรากดอะค่ะมันจะดังแบบเนี้ย มัน
มันมีหลายโหมดเนาะ
มันจะมีหลายเสียงนะ อ่ะกดปุ่มโทรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันโทกดต้องค่อยๆกดอันนี้อันนี้ให้เลิก
อันนี้กลุ่มอะไรนะลูก
ปุ่มเสียงแมว
อ๋อไหนแม่ลองกดของแม่บ้าง
นี่โทรได้
อ๋ออ่ะไหนเดี๋ยวลองกดของแม่ดู มันต้องกดปุ่มข้างก่อน
เอาคุณแม่ยังไม่ ยัง
ใช่ไหมเริ่มเล่นมันต้องกดปุ่มข้างๆก่อนอ่ะมันดังแล้ว
แล้ว อันนี้มีเพลงแล้วเพลงกดเปิดแล้วเราก็กดตรงรูปแมวมันจะหยุดนี่เห็นไหมมันก็จะได้
แล้วยังไงต่อลูก อ๋อ พอกดแมวแล้วมันจะหยุดแล้วเราก็ไปโหมดอื่นอันนี้เห็นไฟไหมของแม่
ของคุณแม่เป็นสีอะไร
มันจะ เดี๋ยวเราจะลองถ่ายเพื่อละเอียดละเอียด
อุ้ยของคุณแม่เป็นสีชมพู
ของแม่เป็นถ่านสีชมพูนะไฟอ่ะ
สวยมาก
ถ่านมันใส่ถ่านด้านหลังนะแล้วมันจะมีไฟสีชมพู มันก็จะมีเสียงนะคะนี่เราก็กด อ๋อมันเจ๋งมาก
เฮ้ย นี่ฟังเพลงพี่หมิวเพลง เอ้ย
เออมีกำนันสไตล์ด้วย
<laughs>
ได้ยินไหม โอเคมันก็แบบมีไฟมีเสียงจริงเลยใช่ไหมคะลูก
ของคุณแม่ก็มี ใช่ค่ะ
แล้วเวลาเราเล่นนะคะปุ่มเปิดปิดมันจะอยู่ด้านข้างนะคะมันก็คุ้มมากๆเลยนะตัวนี้แค่ยี่สิบบาทเองอะ่ะเดี๋ยวแม่นะคะจะลองเปิดให้ดูแบบละเอียดละเอียดแล้วก็เข้ามาดูกันแบบชัดๆเลยดีกว่าว่ามันมีเสียงมีไฟเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวแม่กับพี่หมิวจะถ่ายเพื่อนเพื่อนๆได้ดูกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะไปเลย
ว้า
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆหลังจากที่ได้ชมการรีวิวของเจ้าตัวนาฬิกามีไฟมีเสียงแบบละเอียดละเอียดไปแล้วก็น่าเล่นมากๆเลยใช่ไหมคะลูก
ว ใช่ค่ะ
แถมยังแบบว่าใส่ได้ด้วยนะแบบนี้นะใส่แบบเล่นๆนะคะเราก็สามารถเอามาใส่เล่นๆทั่วไปได้เลยนะคะอันนี้นะคะถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจก็สามารถไปหาซื้อได้ตามร้านอะไรคะ
ยี่สิบบาทค่ะ
ใช่ค่ะอันนี้แม่ก็ได้มาจากร้านยี่สิบบาทแถวบ้านนั่นเองนะคะค่ะแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะแม่เหมียวกับพี่หมิวนะคะก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะถ้ายังไงก็อย่าลืมกดติดตาม
พี่หมิว
น้องมุกได้ที่
ใน YouTube Facebook มิวมุก Channel อย่าลืม
YouTube Facebook หมิวมุก Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปกันนะคะ บ๊ายบาย
นี่
วู้
พี่หมิวอยู่ไหนพี่หมิว
อยู่นี่ค่ะ